อุ้ยน่ากดจังแต่ไม่เอาเลยนะ เดี๋ยวพังโอ้ยเดี๋ยวมันพัง แน่เลย น้องหมามาไหมคิดว่าน้องหมามาไหม คิดว่าน้องหมามาไหม
แชร์จอได้ปะแชร์จอได้ปะ
ได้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 เดี๋ยวกูแชร์ให้
ของใหม่เหรอ
อืม เชฟหมีมาจากไหนครับเนี่ย เปิดได้ดีเปิดได้ดีเปิดได้ดี
มาพ่อหนุ่ม พ่อม่วง มีตัวใหม่ปะ
มี
นอกจากอีโต น้องหมาเหรอ
หมามอไร้หมีใช่หรอไม่มีหมาไม่มา ไอยาโตะจะถึงไหมเนี่ยเริ่มได้ดี
เฮ้ยหมาจะมาก็ได้ ไป
เฮ้ย
นี่ไงเห็นนะบอกแล้ว
ซื้อหมากี่ซีดีหมากี่ซีดี
เอาไป
กูมีอยู่หกสิบอุ้ย
เอาให้เอาให้ตันไปเลย ซีสองแล้วปะ
หนึ่งแต่หนึ่งว้าย
อ่าหนึ่งเหรอ
น้องหมามา เอาว่า
ไปต่อดิ
เฮ้ยไอหมอนี่โอ
ไอ้เหี้ยหมาแบบดับเบิล
้ ดับเบิลเออดับเบิล
ไปต่อไปต่อดับเบิลพ่อหนุ่มจะมาหรือไม่พ่อหนุ่ม
น้องหมา
อ่าน้องหมา
ดับเบิลโบ เยี่ยมหมาเลือกหน
<laughs> ไอโบ
ู
ไอโบ
แต่หนูจะได้ปั้นน้องหมาหรือเปล่าวะดิ
ไอโบไอโบไอโบ ไอโบมาเป็นเล่มไอโบ
ไอโบมาเป็นโอ้ยสี่ยี่สิบอุ๊ย
โตควยอีกแล้ว ไอโบ
อุ๊ยรัชอันที่สอง
โอ้ทำไมสวยจัง
ในไอดี
มันดีปะ
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันโอเคอะแต่ว่ากูไม่เคยใช้ไงเพราะกูเพิ่งเปิดได้
โอเคช่างมันเราเราสนแค่หมากับพ่อยักษ์ พี่ยักษ์
<sighs> นะ
พี่ยักษ์จะมาหรือเปล่า
เมื่อกี้เรากดไปเท่าไหร่แล้วอะสามสิบใช่ปะ
ไม่รู้ เออสามสิบ
ก่อนหน้านี้นี่มีสามตอนนี้มีสามสิบห้า สามสิบห้านะครับทุกคนสามสิบห้า
อ่ะ
กับอีกสามสิบห้า
อ่ะมา ไอโบ ไอโบ
ไป ไป
ไอโบไอ
ไป ไป
ไอไอ
ไป
ไอ
ไป
หมดกระดานแบบพันเลยสัตว์เอ้ย
ไป ไปเอ้ยเออมามาทำไมวะ
เอ้ย เออ มาทำไมวะไปต่ออย่างต่อเนื่องไปอย่างต่อเนื่อง
ต้องกด skill ก่อนก็คือหมายถึงเอาน้องหมามานี่เหรอ
อ่ะเปิด อะไรอ่ะอ้าว
ดูไม่ทันนะไง
เอ้ยน่ารัก
น้อง น่ารักกดต่อเฮียกดต่อ
ต่อไปอย่างต่อเนื่อง
เฮ้ย
อิโตมาแน่นอนอิโตมา
มึงอย่าพูดว่าอิโตมา
โต้กลับบ้านไป
มึงพูดแล้วมันไม่มาน่ะ
กลับบ้านไป
<laughs> กลับบ้านไป
กลับบ้านไปอย่าโผล่มาให้กูเห็นนะกูไม่อยากได้มึงเลยอย่ากูเกลียดมึง
พี่ชอง โอ้โหแถมพอวันนี้ให้ด้วย
อย่ามามึงอย่าโผล่มา
แถมพอวันนี้ให้ด้วย
คือให้เอาไปคืนให้น้องไอ้นั่นใช่ไหม
เออไม่กูเอาไปขายเพิ่ม
อ๋อเหรอ
เฮ้ยแถมธนูมาให้ด้วย
อิโต้มึงอย่ามานะอิโต้มึงอย่ามา ใช่ไหมคือสิ่งที่มึงต้องการคือห้ามให้อิโต้มา
เฮ้ย
โต้มึงอย่ามานะเห็นตีทองกูตบนะ เอออย่ามา
อย่ามา มาก็ดี
อย่ามา
มาหน่อยดีกว่า
อ้าวเนี่ยมึงบอกมึงไม่เอาไง
<laughs> กูไม่ได้บอกว่ากูไม่ออก
หมามึงทะลุแน่นอนอ่ะญาติ ทะลุอ่ะกูว่า หมามารัวๆเลยอีดอก skip ดิเฮีย
<laughs>
skip เลยดิ skip skip
ไม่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 ตะกี้ไม่ตะกี้
หมาสองตัวฮะ
โอ้มา W แม่งโคตรเยอะ
ดาบ ดาบสวยจัง
มารัวๆเลยเว้ย
ไอโบ
เออทำไมน้องหมามาง่ายจุงอ่ะ
นะก็ อ่ะ ก็เมื่อกี้มึงกด สามสิบมึงบอกว่ากดไปสี่สิบใช่ป่ะ กดไปยี่สิบห้าสิบห้า
เต็มยังวะ
ปศุสัตว์ได้แหละ
เต็มยังวะ
มาอีกสักตัวดิดับเบิลโบเอ้ยดับเบิล
ไอหมา มารัวๆเลย
<laughs> กดอันเดียวแล้วยักษ์ออกเชี่ย
เฮ้ย
กดอันเดียวแล้วออกคือคุณว้าวเลยนะ
わからない。
<laughs> คุณคน <laughs> ห้าคนคุณนะลูก
ไปแล้ว
มึงอย่าออกตามคำพูดกูนะเดี๋ยวคนมาบูชากูชิบหาย
จะลองให้ จะลองให้
หมดแหละ
มาจากไหนเนี่ยเรา
หมา
นี่ก็หมาเหมือนกันนี่หว่า
หมาเหมือนกัน
อันนั้นหมา
หมาม่วง
โอ้ย เมื่อกี้เท่าไหร่แล้วไม่ได้นับแล้วอะตอนเนี้ย
ช่างแม่งจนกว่าจะออกถ้าเป็นกูกูเป็นคนไม่นับอยู่แล้วอะ
อ่ะ
อามันชื่ออะไรนะอาราอะไรนะอาราธนา
อาราธนาอืมอาราธนา
โตอาราธนาอิโต
กูจะบูลลี่จนกว่ามึงจะมาอีอาราธนา
ไปสิทอง ก็หมา
ชอบความหอมยุ ทีละเม็ดไปเลยนานดี มันก็จะลุ้นกันไป
<laughs>
มา
เอ้ยหมา
มา
มาทั้งหมาทั้งหมี
อืม
สิบไปเลยสิวะไปยาวไปยาวไป
กูว่ากว่ากูจะได้ไออาราธนากูว่าน้องหมากูทะลุซีหกแน่ๆเลยวะ
ญาติมาคู่กับเคียงคู่กับบาบาร่ามึงไง
เอ้ย
ต้องปั้นแล้วได้เวลาปั้นน้องหมาปั้นหมาให้เป็นตัวส่วนปั้นหมาให้กันหมี
จังหวะนี้ต้องมานะครับ
มาแล้วมาม่วง
โอ้ยมึงก็
มามา
มันเชียร์มวยเลย
มามา ยักษ์ออกมาบ้าง
เออ เอ้ยเอ้
ยักษ์ยักษ์ยักษ์
ย เอ้ย ไหนตัวว่าไม่ไม่มีสักกระตัวเลย
ถ้ามันจะอาวุธรัว มา มาก็จะปาบไอสัตว์
คุณซีดีสวัสดีครับขอบคุณสำหรับ
ไง
follow ครับพี่บอยขอดวงหน่อย
โผล่มาที่หมาสี่ห้าเลยเร็วแท้
เออ ไหนตัวว่าไม่มีสักกระตัวเลยเว้ย
ไป
กูว่าหมดแล้วอะอันเนี้ยน่าจะหมดแล้วอะ
ตกลงนี่คือมึงอยากได้มันจริงๆปะเนี่ยอียักษ์เนี่ยกูงง
เพชรกู มันก็อยากได้
ก็อยากได้เดี๋ยวมันก็มา ตู้น
ก็อยากได้แต่มันไม่มา
ี่ตู้อาวุธเหรอ
อะไรนะ
นี่ตู้อาวุธเหรออาวุธล้วนเลย
เอ อเฮีย โอ้ยสี่หกแล้วมั้งเนี่ย
นิยามคำนี้นะคะใครเปิดไม่ได้หมามาให้กันเปิดให้ดีกว่า
โอ้ โอ้อะไรนะ
หมามึงเยอะมากเลยปศุสัตว์เลยเนี่ย
โอ้ย ไปกดหน้ารูปปั้นที่ฝั่งวิชั่นไหม
เจ้าแม่กวนอิม
ได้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 
เปิดบทสวดเจ้าแม่กวนอิม
ตรงไหนวะ
ใครมีสายมูอะไรบ้างไหมฮะแบบว่าความชงความเชื่อ
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงหมายสายมูมันต้องมาแล้วสายมูตอนนี้
หมู ไม่คือแม่มันไม่มันไม่หมูไม่ได้แล้วเพชรมันจะหมดแล้ววะ
เออมึงมีตังค์นี่ ไปเติมล่ะ
มันเดินเบี้ยวๆวะเราอะดูดิ
ทำไมทำไมโบสไลด์อะลูก
เออทำไมโบสไลด์อะ ฮัลโหลลูก
โบมันติดอะไรวะ
เอาเอาไม่กี่โบส
โอ้ เมื่อกี้โบสไลด์ อีโต้ออกใครบูชากูเชิญได้นะฮะเข้าที่
โอ้ย กูเหนื่อย
โบขาหนึ่ง
แทม
みんな
โบอีกตัว
頑張ってね。
โอ้ย บามันได
สี่ยี่สิบล้าน้ สี่ยี่สิบล้าน
โอ้
หมดเติน ปักธงแหละ <laughs> กายทักบาบาร่าหนึ่ง ไอโบ
みんな頑張ってね。
มาอย่างต่อเนื่อง
โอ้ยชิต
การเอาจงหลีเอาจงหลีมาจงหลีจงหลีเอาจงหลีมายืน
ไม่ไม่อ่ะจงนี้อ่ะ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 
จงลงหลีมายืนแล้วเปิดไอ้นี่ขึ้นไปอยู่บนเสานี่ขึ้นไปอยู่บนเสา
คือคืออยู่เนี่ยเหรอ
ขึ้นไปอยู่บนเสาเสาตัวเองอะเสาที่ตัวเองมีอะ
อ่ะ
เออขึ้นไปยืนขึ้นไปยืน
มึงสั่งที่อะไรกูทำหมดแล้วตอนเนี้ย
เออ เออ
จะหมดแล้วนะ
ได้กี่รอบวะ
ไม่รู้
สามได้ประมาณสามรอบอะ
เจอโคตรโคตรแมน
ไอ้ไม่ก็สองสองรอบ
ใช่เหรอถึงเหรอไม่ถึง แต่เนี่ยรอบเนี้ยรอบท้ายแล้ว
รอบท้ายละ
ยกเว้นว่ากูจะเติมอ่ะ
ลาก่อนอิโต้ เราจะได้ครอบครองคุณเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ มาเป็นเล่มเลยอิโต้
เฮ้ยเหรอ
สังเวยซาร่าตกเหว ไป
กูเหยียบหัวกูเหยียบหัวไรเดนแล้วนะจังหวะนี้
เออ
มันมีอีโมดกระทืบปะกระทืบแม่งกระทืบ
เออ
เอาออส
กูเหยียบหัวไรเดนแล้วนะจังหวะเนี้ย
มาแน่นอนตัวเนี้ยมา
มาโคตรฟ้าเลยมา
มาเป็น
มาเป็นแท่งเลย
เล่ม
มึงเปลี่ยนตัวไหม
ไม่ได้นี่ตัวคู่จิ้นเขาเว้ยเขาต้องเรียกคู่จิ้นตัวเองมา
ไอ้เหี้ยเผื่อออก
อังเงาโมน้ำโก้จริงๆเติร์ดตื้อตื้อตื้อเลย
ตื้อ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 
โคโคมิคือตัวไหนอะกัน
อืม กูต้องมาอยู่หน้านี้แล้วอะตอนนี้กูต้องมาอยู่หน้านี้ ได้ยินว่าเสียงแห่งการเสียเงินอะ
ติ้ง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  เรียบร้อยไอ้เหี้ยเสียงมาแล้ว
ไอ้หั่นหอม
ใครหันออก มาแล้ว
น้ำตาไหล
เออน้ำตาไหลแล้ว
เสียงดังฟังชัด กันกัน
อะไร อะไร
สายมูสายมูอ่าสายมูมันทำอะไรได้อีกวะสายมูเออ
เดี๋ยวกูแบบกดแรกเป็นเม็ดก่อนแล้วกัน
มึงไหว้ยังมึงไหว้ยังมึงเอายันมายัง
อย่างนี้ที่อะไรยันตีนเลยตอนเนี้ย
ยันทำเนี่ยอะไรวะ
ยันเอาเวลากูเปิดบ้านมากูใช้ยันอะ
เออ
จริงเหรอมึงเอายันไหนมึงเอาไว้กูดิมันใช้ได้
มันจะเป็นยันแบบยันเมนยันเมนกูอะแบบเอาวาง
ยันหน้า
อ๋อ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 กูว่ากูกูรู้แล้วแป๊บนึงนะ
ไว้อะแล้วเปิดอะ มึงเอาเอาเอาหน้ามึงเอาหน้ามาเปิดอะบูชาบูชา
กัน กันกูฟังกูนะกันถ้ามึงอยากได้อีโต้กูนึกภาพเลยฮะออกมึง insert รูปอีโต้ขึ้นในหน้า stream อะใหญ่ๆเลย
เป็นไงบ้างครับ
มึงเอาเอาเอา emote อะ
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้แป๊บนึง
มึงเอา emote emote ไหว้มึงอะ
หมดวาย insert อีโมดวาดขึ้นมา
emote ไหว้มึงกราบไหว้ เออ emote ไหว้ ไหว้เลยไหว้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 สามรอบ
หนึ่งนะ เฮ้ยใครมีรูปบ้างอะขอรูปหน่อยดิ
รูปอะไร
รูปที่แม่งแปะกันในแบบว่าเออเป็นรูปแบบเป็นยันที่แบบเป็นรูป
แป๊บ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 
เออเออเออกูรู้มึงมีเอามึงเอามึงเอามาเอามา
กูบอกแล้วใช้ยันใช้
ให้แปะให้
将軍
ยันจริง
แปะให้ไหน
様の永遠は実現する。
กูใช้กับบัมกูได้
それが
สักครู่นะ
บัม
私の
คะทุกคน
กู
จริงๆ
願い。
แบบ
แต่กูเปิดไปเยอะแล้วนะมันน่าจะใกล้ออกแล้วนะจริงๆแล้วอะ
เรา
อ่ะเนี่ยลองแปะให้เกสฮอเลย
สักครู่นะคะทุกคนเรากำลัง
เอาเลยเอาเลยเร็ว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 
ทำพิธีบางอย่างเพื่อ
เออเนี่ยเนี่ยสายมูสายมู
ให้น้องกันได้สิ่งที่น้องกันต้องการ
อัญเชิญอัญเชิญ
เออนี่แหละ
อันนี้แหละ
ไอ้เหี้ยกูเอารูปไหนแปะดิ
สี่รูปสิวะ
โอ้ยเอารูปเดียวพอแล้ว
สี่รูปเลยเอาให้มันสุด
โอ้
เอ้ยเอ้ยกัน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 มึงกดได้กี่รอบมึงกดมึงกดสี่อันได้ไหม
extreme ไปเลย ก็ยี่สิบเมตรไง
กดสี่อันคืออะไร
แบบว่ากดทีละอันนะอันอันกดครั้งหนึ่ง insert รูปหนึ่งถ้ารูปนี้ไม่ได้ปัดทิ้ง
ไอ้เหี้ย
เออ
心、弓、
เออลองลองลองจริงลอง
矢の三位一体を維持してこそ、
โอ
聖国を射ることができる。
สาย้มูมันต้องมา
กูเหนื่อยวะ
มึงเอามึงมึงไหว้ก่อนด้วยนะมึงมึง
การที่ การที่กูจะกดกาชาแล้วที่มันหลุดเลทแล้วอะนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 มึงคือมึงมึงเอาอีตัวนั้นอะเอาเอาอีโต้ไปทำอะไรมึงได้ใช้ปะ
ใช้ดิเล่นดิ
อ๋อโอเคอ่าถ้าได้ใช้กูเออ
ไม่ใช่แล้วมันจะเปิดเหรอโอ้ยไอ้ตาย
บัตรเป็น Tinder เลยนะ
มึง มึงก็คือแบบมันก็มีตัวละครที่กันมันก็เปิดไปแล้วมันก็เอาไปเดินเล่นเฉยๆมันก็มีนะ
คนมันจะมีของมันต้องมีมึงจะไปขัดอะไรมันนะฮะ
ไม่มีกูกดมากูปั้นหมด มึงกูกด
ไม่มึงแต่ตอนนี้คือเราก็ห้ามมันไม่ได้เลย
ไม่มึงจะไปอันนั้นมันจ่ายตังค์ไปแล้วไอ้ที่มึงจะไปห้ามมันทำไม
นึกออกปะ ก็ใช่ ก็มันมันได้มันจ่ายตังค์ไปแล้ว
เผาเผาคนขนาด
ไม่ต้องห้าม
ก็รับผิด
นี้พี่ไม่
เราไม่
ชอบ
ต้องกระซิบก็ได้มั้ง
ห้ามเราต้อง support เราต้องสนับสนุนดิ
ไม่แล้วประเด็น แล้วประเด็นคือตัวตัวอีเดียอยู่เนี่ยไกลแต่คือแบบช่วยสนับสนุนแต่กูคือนั่งนินกับมึงนั่งนินทาระยะเผาขนอยู่ข้างมันเนี่ย
มันไม่ได้ยินหรอกไอ้เหี้ยหูมันตึง
เออไม่ได้ยินหรอกเออ ไหนก็จะทำอะไรนะเมื่อกี้ว่าไงนะ
กูจะกดเลยแบบไม่แปะรูปจะกดเลยแบบไม่แปะรูปแบบไม่แปะรูปแปะรูปแปะรูปให้ให้กูให้กูแปะตรงไหนอะ
ปุ๊บมึงกดเลย
โอ้โหเบาสุดๆแล้วแหละตอนเนี้ย <laughs> จริงอีกการตอนนี้คือแบบบอกให้ทำอะไรมันเชื่อหมดแล้วตอนเนี้ยขอแค่ได้เขามาครอบครอง
สวัสดีค่ะ
กูแปะไว้ไหนดีอะแปะไว้นี่เลยแล้วกันเอาไป
สวัสดีครับ
กลางไหลไปเลย
ยันในสัตว์
กลางจอกลางจอ
กลางจอ
กลางจอเหรอ
เออถ้านี้ไม่ได้มึงก็ปัดตกไปเลย
ไอ้เหี้ย
สวัสดีค่ะ
กลางเลยกลางดิกลางดิรออะไรอ่ะ
กลางจออะกลาง อ่ะ
พี่แพทพี่แพททำคลิปมาให้ด้วยพี่แพทคลิปมาให้ด้วยอ่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเนี่ย เอาแล้วกูวางกลางจอแล้ว
เฮ้ยลูกแค่นี้เองเหรอโอ้
กูวางกลางจอแล้วมึงจะ
แล้วมันจะได้อะไรใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้
โอ้กูไม่ฟังแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมันบังแล้วคนอื่นมันจะเห็นไหมว่ามันทองไม่ทองอะฮัลโหล
หกสี่สิบวิสี่สิบวิ
ดูมันนับดิมันนับเวลาถอยหลังด้วยอะ
คน
เนี่ยห้าห้าแล้วห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าสามสิบแล้ว
อดใจรอแป๊บนึงค่ะ ไปก็
กดกด
ในคอมกูยังไม่สามสิบเลย
เอาชิบหาย
อ้าวชิบหายละ
ไม่ม
ฟ้า
นาฬิกาโลก
ี
เลยสัตว์
ปะเนี่ย
ไม่นะ
นาฬิกาโลกปะเนี่ย
อ่ะสามสิบแล้ว ออกม่วง
อะอย่างน้อยก็ม่วงอะ
ไอโบ ไอบ้าไอพี่ไอโบ
頑張ってね。
โลกอีก
โอ้ ยคุณกายมันทักมาล่าทีแม่งมารัวๆเลย
ไม่น
คุณกายคุณ
โอ้
ะ
กายคุณกายคุณกายพิมพ์อิโตอิโตพิมพ์
ย แม่งเอ้ย
โตพิมพ์คุณกายพิมพ์อิโตคุณตาคุณกาย
อีคุโยได้โยแล้วครับคืนเนี้ย
หรือยันนี้มันใช้ไม่ได้ปะ
อีโตพิมพ์อีโตหน่อยพิมพ์อีโตหน่อย
เปลี่ยนเปลี่ยนยันเปลี่ยนยันเปลี่ยนยันยันห่วยแตกยันห่วยแตก
เออเปลี่ยนยันเปลี่ยนยัน
เปลี่ยนยัน
ยันนี้แม่งเล่น
เปลี่ยนยันโอ้ยแต่ละคน
เปลี่ยน ยันนี้มันใช้ไม่ได้อะ
อ่ะอ่ะหารูปกัน
คน เอ้ยอยากลองอ่ะลอง
เชียร์รูปโคตรใหญ่เลยนะ
ใครใครใครในใครอยู่ในแชทลองลองพิมพ์อิโต้สิเผื่อเผื่อเขาจะมาเดี๋ยวทุกคนพิมพ์อิโต้อิโต้
น้องการเสียหายไปเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ได้หลายแสนอยู่ครับ
พันแปด
หลายแสน
ลายแสง
ให้ไปจอยโลกไหม
จะมาพิมพ์โกโลทำไมมันเต็มแล้วพิมพ์อีโตสิวะ ไอ้นี่ก็อีโต้มันมีดเลยฮัลโหล
ปังต่อ
เอาไหว้
จงหลีจงหลี
โอ้ยเหนื่อยวะแม่งเอ้ย
หยุดแกล้ง Lunyatic
กูต้องเปลี่ยนยันไหม
เปลี่ยนดิ
มึงลองด่ามันไหมเผื่อมันออกมา
ไอไอหมาใส่อี
เออเออด่าด่าแล้วกดเลย
ไม่ออกว่ะ
ขวา โจโจ
ลองไม่คาดหวัง มันมันไม่ได้คาดหวังว่ามันได้อยู่แล้วแค่มันเร็วช้าไงไม่ใช่กด
เออไม่หวังเลย
มึงเปลี่ยน location ในการกดไหม
กดไปก็ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเปลี่ยนถ้าเขาจะมาก็มา
ใช้นิ้วกลางกด
อะไรนะ
ใช้นิ้วกลางกด
ใช้นิ้วกลางกด
มาโลสุดท้ายครับซูมหน้าท้องอิโต้ในยัน
ซูมหน้าท้องอีโตเลยยัน
เออเป็นความคิดที่ดีแล้ว
มันมีนะเว้ยยันที่มันแคปเฉพาะหน้าท้องมานึงนะเดี๋ยว save ก่อน
ทำไมทำไมต้องเป็นหน้าท้องพี่เขา
ไอ้เหี้ยแม่งมาเป็นการ์ดยูกิเลยไอ้สัตว์แล้วนึงเดี๋ยวกูแปะให้ดูเดี๋ยวมึงดู
ล้างตู้
เอออันนี้ยันยันนาทองจริง
มึงเห็นแล้วใช่ไหมเออรูปสุดท้ายอ่ะ งงจริงๆเนี่ยแม่งมาเป็นแบบเอ็กโซเดียอะไรเงี้ยใช่ปะ
มาสวดแขนขา
เออ อ่า
รวมล่าง อ๋อแปลว่าตอนนี้คือมึงยังจั่วอิโต้ไม่ครบเว้ย
อ๋อเหรอ
เพราะว่าตอนเนี้ยคือมึงยังจั่วอิโต้มึงขาดแค่หัวเว้ยคือเนี่ยได้มึงได้อะไรนะ มึงได้แขนแขนตัวขาไปแล้วตอนเนี้ย ขาสองข้างมึงก็ได้ไปแล้วมึงเหลือแต่หัวแล้วตอนเนี้ยมึงเหลือแค่หัวเขาแล้วเว้ย
ใช่เหรอ จริงเหรอ โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคต่อไปต่อไปต่อต่อ
เออ
โซเดีย
มึง auto กดไหมตั้ง macro ไว้ไหม
ไม่ตั้งตั้งทำไมมาโค
แต่กูมึงแต่ถ้าเป็นกูคือกูนั่งแบบกดสิบ skip กดสิบ skip กดสิบ skip
ไอ้เหี้ย
พอถ้าแบบถ้ามันแบบรู้สึกแบบ หมดกำลังใจแล้วอะ <laughs> กูแบบกดรัวๆเลยไหนๆกูก็มีแต้มอันนี้มาเพื่อแบบไอ้นั่นอะ <laughs> ยันอะไรเนี่ย
ไม่นะ
อีโต้อีโต้แบ่งพาร์ทนะอีโต้เอ็กโซเดีย
เออกู กูว่ากูเอาเลือกเลือกยันที่กูชอบดีกว่า นี่
ลองยันไรเดน
แป๊บนึงนะ
อะไรนะ มึงดูมันโคตรใหญ่นะ
ทำไมเอายันไรเดนมาเรียกหาอีโต้
ดูมันโคตรใหญ่เลยนะ ตอนนี้คือบังทุกคนอะ ใหญ่แบบใหญ่เบ้ง
กะปิ้นแปะฝาบ้านเลยปะเนี่ยรูปนี้เนี่ย
<laughs> เอาอันนี้พอ
ลองเปิดเพลงเจ้าแม่กวนอิม
ลองเปิดเพลงเจ้าแม่กวนอิม
เชี่ยเคยลองแล้วได้ถูกได้สามตัวเลยเชี่ย เชี่ย งั้นเดี๋ยวกูต้องลองฟังเจ้าแม่กวนอิมตอนเปิดกล่องเอพิกบ้างแล้วแหละเผื่อออกสีแดง
กูถามจริง
เย่
อ่ะ
โมเตลูเจ้าแม่กวนอิม
โอ้
มันมันต้องได้สวิธีอะวันเนี้ยจริง
กูว่าจนจนแม่งจนแม่งถึงพิตตี้อ่ะ
เออน้ำตาไหลแล้ว
ยาวจนถึงพิตตี้อ่ะกูบอกเลย
ๆเฮ้ย
ม่วงม่วงม่วงใจเย็นม่วงใจเย็นโอ้โหเฮียมึง
ไม่ใช่ มาเป็นเล่มเลย
เฮ้ยจะกูตกใจหมดเลย
<laughs>
เฮ้ยพักก่อนพักก่อน
เฮ้ยยัง
เฮ้ยสองเฮ้ยสองเฮ้ย
ไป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 เฮ้ย
กระตุกกระตุก
ม่วงม่วงม่วง
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าว
ม่วงม่วง
อ๋ออ๋อยัง
โอ้โห
บ้า
นี่น้องนี่มาบ่อยจังวะ
บ้าแน่
ใครทักวะใครทักวะใครทักวะ เดี๋ยวกูมา
อ่า
เดี๋ยวกูเดินออกนอกห้องก่อน reset reset ไป
แป๊บหนึ่ง reset
reset ก่อน
มึงลองไปกินน้ำด้วย
ไปกินน้ำนะ มูเตลูทุกอย่าง
ถึงว่ากูไปกอดแม่มาเมื่อกี้มันจะช่วยไหม
เอ้ยมาว่า reset ปั๊บว่าได้ปุ๊บว่ะมาดิมา
ช่วยช่วยบารมีบารมีมึง
บารมีว่ะบารมี
บารมี มึงเอาหมามากดไหมเผื่อเป็นไอชาระไหม
เออเหี้ยเหี้ยนี่แหละไอ้สัส
เอาหมามากดมาเอาหมามายืนมาหมาไม่
อ่ะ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  เอาหมาสี่สามเอ้ยสี่หกกูมานี่มา
เออ ยืนบนอยู่บนมือยืนบนมือยืนบนมือ
มามามายืนนี่แหละ
ไม่เอามันต่ำไปเอาสูงสูง
กูยืนหลบแดดอ่ะ เออ
อ่าอ่า นี่แหละ เออ
ขอให้ได้ไวๆนะ
เฮ้ย ที่เผลอที่เผลอที่เผลอไปไปไป
โคตรเร็วเลยสัส
โอ้เหนื่อยว่ะ
เหนื่อยไอ้เหี้ย
โอ๊ย
คือมันอาจจะไม่ work กับกูก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะไอ
ใช่ได้แล้วก็บอกกูตัดเล็บรอแล้ว
เออ
สู้กัน
เนี่ย
เออมันเก้าสิบโลหรือยังอะ
ยัง สามสิบเองมั้ง สามสิบสี่สิบเองเงียบจังใช่มันเงียบมาก
รีบ
เดี๋ยวพอมันได้เดี๋ยวมันจะเฮลั่นบ้านนะครับเนี่ย
หรือว่ากูแม่กูมากดดีวะ
ใช้ยาสีฟันอะไรครับ
อ๋อไหม
แม่จ๋าหนูลาก่อน
โอ้ย
<laughs> เข็ม
เค็มมาก เค็มมากเลยค่ะ
แต่ทุกคนวันนี้ปิดไลฟ์แค่นี้ราตรีสวัสดิ์
ไม่นะ
กันค่อยมากดใหม่ตอนเที่ยงคืน ต้องกอดพ่อด้วยปะ เฮ้ยเฮ้ย ตัดใจหายหมดไอ้เหี้ย
ได้ไหม
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มึงดูหน้ากูด้วย
ทุกคนปิดไลฟ์ลาก่อน
เย
<laughs> กูเจ็บคอเหลือ
ไม่ใช่
้
เกิน
สุดได้กินไม่อร่อย
เย้ได้แล้ว
วันนี้ไลฟ์รายการก็เท่านี้นะคะทุกคนกินข้าวอะไรให้สนุกนะคะสวัสดี
screenshot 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 screenshot
ไอ้เหี้ย
ค่ะ
แยกย้ายแยกย้าย
ปิดไลฟ์
screenshot
ปิดไลฟ์เฉย
โอ้
โอ้ยเย่
กี่โลกูไม่รู้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยกดจะแม่งจนเหนื่อยอ่ะกดจะแบบโอ้
ไม่นับแล้วอะ
โอ้ หยุดดิแม่งคนดีไม่ได้ช่วยกูเลย
บารมีแม่มาวะ
ไม่ศรัทธาดิแม่กวนอิม โอ้เหนื่อยว่ะ
โอ้ยเจ็บคอ ไหนไหนเอาอีโต้มาเดินนี่โต้มาเดิน
เก็บอาวุธด้วยโอ้